สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปลายมือของท่านผู้ที่มักจะมีญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าจะมีลูกหลานมาคอยเลี้ยงดูเรานะครับ ในยามแก่ยามเฒ่า หรือว่าในช่วงของบั้นปลายชีวิตนะครับ ครับก็ไม่ว่าจะฝ่ามือซ้ายหรือว่าฝ่ามือขวาของบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีเส้นที่เกิดขึ้นมาจากบริเวณช่วงใต้ของเนินศุกร์แล้วก็วิ่งขึ้นไปแตะกันกับช่วงบริเวณช่วงปลายของเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอวาดเส้นหลัก หรือว่าเส้นชีวิตขึ้นมาก่อนนะครับ เส้นนี้นะครับก็คือเส้นชีวิตนะครับ และเส้นนี้นะครับก็คือเส้นสมองนะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับก็คือเส้นจิตหรือว่าเส้นใจนะครับ แล้วก็เกิดมีเส้นที่เกิดขึ้นมาจากบริเวณของช่วงใต้ของเนินศุกร์นะครับ เกิดวิ่งขึ้นไปแตะกันกับบริเวณของช่วงปลายของเส้นชีวิตนะครับ เป็นเส้นในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเส้นที่สวยงามนะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ท่านนั้นเมื่อยามแก่เฒ่าไปแล้วนะครับ หรือว่าในช่วงของบั้นปลายชีวิตของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะมีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องนะครับ มาคอยแวดล้อมมาคอยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยนะครับ ทำให้ในช่วงบั้นปลายชีวิตของบุคคลท่านผู้ที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ก็จะมีความสุขกายสบายใจดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อมาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ามือซ้ายหรือว่าฝ่ามือขวาของบุคคลท่านใดนะครับ ที่เกิดมีเส้นวาสนากำเนิดเกิดมาจากบริเวณของเนินจันทร์นะครับ เส้นวาสนากำเนิดเกิดมาจากบริเวณของเนินจันทร์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินจันทร์นะครับ แล้วบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็เกิดมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณของเนินศุกร์ด้วยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่เกิดขึ้นบนเนินศุกร์ด้วยในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ท่านนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีอันจะกินนะครับ ฐานะดี และก็จะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในแวดวงสังคมนะครับ จะบริบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ มีหนำซ้ำนะครับ กับท่านผู้ที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ในเมื่อถึงในช่วงของบั้นปลายชีวิตของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็มักจะมีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องนะครับ มาคอยแวดล้อมมาคอยช่วยเหลือมาคอยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยนะครับ จึงทำให้ในช่วงบั้นปลายชีวิตของบุคคลท่านผู้ที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ก็จะมีแต่ความสุขกายสบายใจดีสมอารมณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตลอดมานะครับ ว่าวิชาการดูดวงลายมือนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้น โปรดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ยังไงก่อนจากกันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook TikTok Instagram และในช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ